คำชี้แจง นิสิตที่ประสงค์เข้ารับการเรียนดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง นิสิตศึกษาเนื้อหาจากวิดีโอทั้ง หก ตอนดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง การติดตั้ง WordPress หนึ่งจุดสอง การติดตั้ง WordPress และการสร้างเพจ สาม การจัดทำหน้าเพจและการสร้างเนื้อหาให้กับเว็บไซต์ สี่ เรียนรู้การปรับแต่งเนื้อหาให้เสร็จสมบูรณ์ ห้า การเติมสีสันและการปรับแต่งรูปแบบตัวอักษร หก การอัปโหลดขึ้นเว็บโฮสติ้ง จากดูคลิปจบแต่ละคลิป เลือก Mark as done ทุกครั้ง และนิสิตต้องใช้เวลาในการศึกษาวิดีโอให้จบครบทุกคลิป ระบบจึงจะเปิดให้ทดสอบความรู้ สอง นิสิตสามารถศึกษาหาความรู้จากเอกสารอื่น ๆ ที่ใส่ให้ไว้ในเอกสารประกอบการใช้ WordPress และเว็บไซต์สอน WordPress ด้วยตนเองได้ สาม การทดสอบความรู้ มีแบบทดสอบความรู้ ทั้งแบบก่อนเรียนและหลังเรียนอย่างละ สิบ ข้อ นิสิตมีเวลา สามสิบ นาทีในการทำแบบทดสอบ เมื่อครบเวลาระบบจะตัดแบบอัตโนมัติ และจะประมวลผลคะแนน หากผ่านตอบถูกตั้งแต่ แปด ข้อขึ้นไป นิสิตสามารถคลิกปริ้นใบรับรองการผ่านการอบรมหรือ Certificate คลิกที่ลิงก์ด้านล่างซ้าย พร้อมกรอกข้อมูลแบบฟอร์ม ระบบจะส่งใบรับรองผ่านการอบรม Certificate ให้ทางอีเมลได้โดยอัตโนมัติ กรุณาเซฟใบรับรองดังกล่าว ในวันที่ทำข้อสอบผ่าน หากไม่ผ่าน นิสิตต้องกลับไปทบทวนดูวิดีโอทั้งหมดอีกครั้ง และทำแบบทดสอบให้ผ่าน จึงจะสามารถคลิกปริ้นใบรับรองผ่านการอบรม Certificate ได้ สี่ เมื่อนิสิตได้รับใบรับรองผ่านการอบรม Certificate ให้นิสิตเข้าทำแบบประเมินผลโครงการ